僕、夏目ちゃんの式神になる。ずっと夏目ちゃんを守ってあげるよ。
これであなたは私のものです。春虎くんが東京に来てくれて、みんなと一緒にいられて、本当によかった。
光奪うもの脱ぎ捨てて飛び立つ覚悟決めて明日が灯る場所へ羽ばたいてく。やってた。糸口は一つじゃない。失えば取り戻す。揺るぎないこの絆、唯一無二最強メソッド。体の奥伝わるセオリーを覆し、さに任せの昨日を塗り替えてこそ存在理由。 Break 目覚め始めた時出会う過去から未来駆け抜けるレイバンド。未完の翼広げ守りたい大切な人を、例えば自分を今壊しても夜が暗いほど輝ける星が希望をつなぐ。弱さも払いのけて生まれ変わる。ブレッド。
เนสไม่รอก่อนนะจะรักษา เดี๋ยวนี้แหละออเดอร์ ออเดอร์ ออเดอร์ ออเดอร์ออเดอร์ ออเดอร์ ออเดอร์
ฮารุโทระ
ออเดอร์ ออเดอร์ จะช่วยให้ได้เลยคอยดู เพราะฉะนั้นได้โปรดเถอะ ขอร้องละ ได้โปรด
ฮารุโทระ เฮ้ย
ฮะ
รีบูท
ฮะ
ฮารุโทระ
เคียวโกจังน่าจะไปทางนี้ ฮารุโทระเลย เจอตัวหรือเปล่า
เอ๊ะ เนซึเมะจัง
มัวทำอะไรอยู่รีบเรียกรถพยาบาลสิ ฮะ
ไม่จริง
จริงสิ ถ้าให้พ่อช่วย ถ้าเป็นพ่อต้องทำได้แน่
ฮารุโทระ
ก็พ่อเป็นองค์เมียวจิมือโปรนี่นะ อย่างยักษ์ของนายเขายังช่วยผนึกให้เลยนี่
พอเถอะนะ
ถ้าเป็นพ่อต้องพอทำอะไรได้บ้างแน่ เพราะเขาต่างกันกับฉันเขาเป็นองค์เมียวจิตัวจริง คิดดูสิถึงจะตายแล้วก็คง
ฮารุโทระ ไม่ว่าจะเป็นองค์เมียวจิแบบไหน ก็ไม่สามารถทำให้คนที่ตายไปแล้วฟื้นคืนได้หรอก
ทำให้ฟื้น คืนกลับมา
ฮารุโทระ นี่นาย
ฮะ
โดยชำระล้างภัยพิบัติวิญญาณกองปราบมารสำนักงานองค์เมียวขอจับกุมพวกเธอ
ฮารุโทระอยู่เฉยๆเอาไว้นะ
อย่าขยับนะ
โอ้ย
อย่ามาขวางฉัน
ไอ้เจ้าบ้านั่น โถ่เอ้ย ฮารุโทระ ใจเย็นก่อนสิ ลงไปข้างล่างกันก่อน
แต่บ้านโทระ
มีหน่วยสืบสวนอยู่เหรอ ตรงไหน
เกะกะนะ
ไม่ได้หลบอย่างอิสระควบคุมระยะไกลเหรอทำได้ยังไงกันเนี่ย
ฮารุโทระ
ฮารุโทระ
ฮะ ซึซึกะ พิธีไทยซันฟุคุณไงถ้าเป็นพิธีไทยซันฟุคุณแล้วก็ทำให้นัตสึเมะฟื้นกลับมาได้แน่
เนี่ย
ถ้าจัดพิธีไทยซันฟุคุณแบบเดียวกับที่เธอพยายามทำแล้วก็
ให้มันน้อยๆหน่อยฮารุโทระ
ขอร้องละ
ไม่เอาหรอก
ซึซึกะ
ไม่เอาหรอกนี่นายพูดเรื่องบ้าอะไรออกมาเนี่ย
ฉันเอาจริงนะ
พอสักที ทั้งที่ตอนคราวฉันตัวเองมาทำพูดซะดิบดี คนขี้โกง เครื่องสังเวยล่ะเครื่องสังเวยกับพิธีกรรมแหละจะทำยังไง
ฉันจะตายเอง
อย่ามาพูดบ้าๆนะ
นัตสึเมะน่ะ ต้องตายก็เพราะฉัน สมควรแล้วที่ต้องชดใช้ ซึซึกะฉันไหว้แล้วนะขอร้องละ
ทิ้งนัตสึเมะ เอาไว้ตรงที่แบบนั้นมันจะดีเหรอ
ฮะ ฮะ
ไง ขออนุญาตเข้ามาขัดจังหวะนะ
ไม่จริง คุณพ่อ
ฮะ
ดูท่าทางสบายดีนะซึซึกะแต่ว่ามาเรียกคุณพ่อไม่ได้แล้วนะ มันไม่ใช่ของที่จะสาบง่ายๆขนาดนั้นแม้กับตัวเอง ที่จริงก็อยากจะมาพูดอย่างเข้มงวดแหละนะความเอาใจใส่ต่ออาคมชั้นรองยังใช้ไม่ได้เหมือนเคยเลย ใส่ใจซะด้วยล่ะ
ตายไปแล้วแท้ๆทั้งที่น่าจะตายไปแล้วแท้ๆ
ที่เรียกว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นชื่อเล่นอะไรทำนองนั้นใช่ไหม
<laughs> คิดได้น่าขำดีนะแต่ความหมายตรงตามคำพูดนั่นแหละ ขอแนะนำตัวหน่อยละกันชื่อของฉันคือยาชามารุ ชื่อตอนยังมีชีวิตคือไดเรนจิชิโด
ฮะ
ฮะ
ฉันได้ฟังเรื่องของเธอมาแล้ว แหมอย่าจ้องกันแบบนั้นสิพวกเราเน่ะเป็นประเภทเดียวกันแล้วด้วยนะ
หมายความว่ายังไง
มีองค์คุ้มครองเหมือนกันยังไงแล้ว เอาล่ะราชาแห่งดาวเหนือไม่สิเรียกว่าท่านยักษ์โคตรงๆเลยดีกว่าหรือเปล่านะ
ฮะ
ชื่อของฉันคือฮารุโทระซึจิมิคาโดะฮารุโทระ
ถ้างั้นเซจิเมกาโดะฮารุโทระคุงความจริงแล้วฉันว่าการที่เราสอดมือเข้ามามันออกจะเร็วไปสักหน่อยนะ
แต่บ้าเธอระอย่าไปฟังที่เขาพูดนะเพราะเจ้าหมอนี่คือหัวหน้าของสมาคมเขาคู่
ซึซึกะสนิทสนมกับฮารุโทระคุงไม่ใช่หรือไง ถ้าอยากอยู่ด้วยกันก็ต้องชวนเขามาอยู่ฝั่งนี้สิ
มีเรื่องที่อยากยืนยันอยู่สองเรื่องนะ ชิกิงามิเมื่อครู่เป็นของนายสินะ
ใช่ฝีมือของฉันเอง ฉันมองดูอยู่ตลอดด้วยเจ้านี่แหละ
เป้าหมายล่ะ
เป้าหมายอันดับหนึ่งเลยก็คืออยากลองอย่างเชิงดู การที่ชิกิเทียมตลาดแบบนี้ใช้ได้ผลเนี่ย ดูเหมือนว่าพลังที่แท้จริงและความทรงจำของฮารุโทระคุงจะยังไม่คืนมาสินะ
เข้าใจละ งั้นคำถามต่อไป ที่จริงแล้วพวกฉันเพิ่งจะไปคอมเมนต์กับคนที่เป็นเจ้าของชิกิงามิที่ชื่อคุโมมารุเน่ะ หรือว่านายจะเกี่ยวข้องกับพวกนั้น
จริงๆคือ เรามีเจ้านายคนเดียวกัน คนคนนั้นก็คือโซมะทาคิโกะ
เฮ้ย
เอิร์ธฟิลพาช
เฮ้ย
เฮ้ย
ออเดอร์
อะไรกันอะไรกัน กะแล้วเชียวถ้าจะยังไม่กลับคืนมาสินะ
ฮะ เฮ้ย อ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ตอนหนุ่มๆเป็นยังไงตอนนี้ก็ทำได้เหมือนเดิมนะ แน่นอนตอนนี้แค่ทางนี้ โอมจิริเจยโซบะกะ แหม โอ้โอ ก็อยากจะขอโทษอย่างจริงใจนะ ที่เจ้านายของเรารีบร้อนจนทำพลาดไปแต่ว่าพวกเธอก็ช่วยเอาไปไตร่ตรองดูอย่างจริงจังหน่อยได้หรือเปล่า เรื่องมาเป็นผู้เดินบนวิถีองค์เมียวร่วมกับพวกเรา แน่นอนว่าค่าตอบแทนในการขอโทษก็สมน้ำสมเนื้อตัวอย่างเช่นพิธีไทซันฟุคุน
ฮะ
ฉันมีพลังเกี่ยวกับอาคมด้านวิญญาณ เครื่องพิสูจน์เรื่องนั้นคือตัวฉันยังไงล่ะ ฮารุโทระคุง ฉันจะไม่พูดงี่เง่าอย่างเรื่องแลกเปลี่ยนชีวิตของเธอหรอกนะ แต่มันก็มีข้อแม้อยู่บ้าง ที่จะทำให้เด็กคนนั้นฟื้นคืนชีพมาได้
นี่
ซูจิมิคาโดะนัสึเมะตายไปทั้งที่ยังไม่ได้เตรียมตัวเลย ฉันอยากให้เธอตระหนักด้วยว่า ถึงจะจัดพิธีไทซันฟุคุนแต่มันก็มีช่วงเวลาค่อนข้างจำกัดอยู่
มีกองปราบมารระยะที่5ซึจิมิคาโนะฮารุโทระ อาโตโทจิแล้วก็ไดเรจิซึสึกะยอมจำนนสตาโดยดี
นัสึเมะ
ฉันมันบ้าไปเองที่คาดหวังกับยักษ์แขนเดียว ช่วยไม่ได้ คงต้องเคลื่อนไหว ถึงจะยุ่งยากก็เถอะ
นัตสึเมะจังเขาคิดแล้วเชียวว่าเราไม่ควรมอบปีกอีกาให้ไป ไม่ว่าพวกเราจะเป็นยังไงก็ต้องไม่มอบให้กับมัน
ฮารุโทระล่ะ
ยังไม่รู้ พลังที่อ่านดวงดาวไม่ได้ที่สำนักงานองค์เมียกำลังเพิ่มขึ้น ยาเซโดจินะ ดูเหมือนโซมะ จะเผยโฉมหลังซ่อนตัวมายาวนานแล้วดูถ้าพวกเรา จะลงมือช้าไป
ท่านย่าคะ เนซึเมะจังเขา เนซึเมะจังเขา
คุณเซนจิโร่ช่วยเล่ามาให้ฟังอย่างละเอียดได้หรือเปล่าคะ
เรื่องปีกอีกาทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ฮะ
ค่ะ
เรื่องคนที่นำปีกอีกามาล่ะครับ
เรื่องนั้น
เด็กที่ชื่อโซมะทากิโกะนะครับ คนที่มาทัศนศึกษาที่โรงเรียนเมื่อวาน
เพราะหนูเป็นคนบอกเด็กคนนั้นเรื่องงานดอกไม้ไฟ
ก็แล้วมันเป็นยังไงล่ะ เพราะเธอเป็นคนบอกนัสเมะก็เลยตายงั้นเหรอ อย่ามาพูดเรื่องไร้สาระนะ
แต่ว่า
เคียวโกะ นัสเมะน่ะตายเพราะอาคมของปีกอีกาที่สิงในตัวของฮารุโทระอยู่ เพื่อยับยั้งฮารุโทระที่คลุ้มคลั่งนัสเมะจึงยอมทิ้งชีวิตตัวเอง เจ้าบ้าฮารุโทระน่ะ มันโทษตัวเองว่าเป็นคนฆ่านัสเมะ เธอก็คิดเหมือนมันเหรอ ก็เหมือนกันนั่นแหละ การที่นัสเมะตาย ไม่ใช่ทั้งความผิดของฮารุโทระหรือความผิดของเธอ
คุณฮารุโทระล่ะ
ตอนนี้หน่วยสืบสวน กำลังสอบสวนตัวเขาอยู่ครับ
งั้นเหรอคะ
อยู่ที่นี่เองเหรอครับเนี่ยอาจารย์ใหญ่คุราฮาชิ
อ๋อ คุณมิยาจิ
หลังจากเจ้าบ้าคังามิโดนคุมความประพฤติฉันก็แทบไม่ได้หยุดเลยนะ
ได้ยินว่าตอนนี้หน่วยสืบสวนกำลังสอบสวนนักเรียนของเราอยู่ ฉันอยากไปร่วมฟังที่นั่นด้วยนะคะ
ขออภัยด้วยนะครับอาจารย์ใหญ่คุราฮาชิ เรื่องจัดการกับเขาทางเบื้องบนสำนักงานองค์เมียวได้ตัดสินใจแล้วว่ามันเกินกำลังที่ทางโรงเรียนองค์เมียวจะจัดการได้ จากนี้สำนักงานองค์เมียวจะรับฝากตัวเขาไว้เองนะครับ
อะไรกัน
เนซึเมะจัง ให้ฉันพบกับเนซึเมะจังได้หรือเปล่าคะ
ขอโทษนะครับ
หัวหน้ากรมมิยาจิ โรงเรียนของเรามีอาจารย์ที่เป็นอดีตมือปราบมารอยู่ ฉันก็ใจดีค่ะว่าทางคุณเองก็มีกฎอยู่ช่วยวิ่งเต้นหาช่องให้เขาเป็นตัวแทนเด็กพวกนี้ไปพบคุณนะสึเมะจะได้หรือเปล่าคะ
ห้องดับจิตฟูจิวาระจากโรงเรียนองเมียวครับ มีใครอยู่ไหม ฮะ ประตูเปิดอยู่ โอโตโมะคุง
อาจารย์ฟูจิวาระ
เข้ามาที่นี่ได้ยังไงกัน
เรื่องผนึกที่ประตูเหรอครับ ขอโทษนะครับแต่ไม่ว่ายังไงผมก็อดใจไม่ได้ก็เลยเล่นโกงนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวคนที่อยู่ข้างนอกเขาก็ฟื้นแล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อน เรื่องที่ฉันจะพูดเนอะ
ผมนี่โง่เง่าจริงๆเลยนะครับ ตอนที่ได้รู้เรื่องราวทุกๆอย่างก็จบหมดเรียบร้อย และกลายเป็นว่าเธอได้ตายไปแล้ว
โอโตโมะคุง
ขอโทษนะ ขอโทษนะนัตสึเมะคุง ให้อภัย ฉันด้วยนะ
โอโตโมะคุงยังไงก็มากับฉันก่อนสักครั้งเถอะ พวกเราเนอะไปคุยกับอาจารย์ใหญ่กัน
ขอบคุณมากนะครับ อาจารย์ฟูจิวาระ
ฮะ
ซึจิมิคาโดะฮารุโทระ ที่จริงแล้วผมไปพบกับเขามาเมื่อครู่
อะไรนะ
ไปยืนยันถึงสภาพการลืมตาตื่นเอาไว้ก่อนนะ ว่ากลับชาติมาเกิดนั้นเพียงแค่ดวงวิญญาณใช่หรือเปล่า หรือสืบทอดความทรงจำและความสามารถในอดีตชาติมาด้วย ว่าแต่ว่าด้านพวกยาซึซึมิคุงเป็นยังไงบ้าง
ไม่มีข้อมูลอะไรใหม่ๆรายงานมาเลย
รู้ว่ายาซึซึมิคุงจะยังไม่เข้าใจถึงสภาพการในตอนนี้หรือเปล่า
ไม่หรอกยาสึซึมิน่ะเก่งเรื่องการอ่านดวงดาวน่าจะดูอยู่เพื่อหาโอกาสมากกว่า
ก็แปลว่าโอกาสที่เขาจะมาเพื่อชิงตัวลูกชายกลับไปยังมีอยู่สินะ
ยาสึซึมิน่ะมีทากาฮิโร่กับจิสึรุอยู่ด้วย โดยเฉพาะทากาฮิโร่เป็นอดีตหน่วยสืบสวนที่มีความสามารถต้องคอยระวังให้มากนะแต่ทางเราก็มีมิยาจิอยู่ แต่ถึงพูดแบบนั้นก็ยังมีเรื่องอื่นให้กังวลอยู่ มีอาจารย์ของโรงเรียนองค์เมียวอยู่คนหนึ่งที่เป็นตัวยุ่งยาก
เอ๊ะใครเหรอ
ชาโดนะ
ฮะ เขาลาออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
หลังออกจากหน่วยสืบสวน แม่ฉันก็ดึงตัวไปนะ เพื่อเป็นอาจารย์ประจำชั้นของซึจิมิคาโดะนัตสึเมะ
อะไรกันก็คิดว่าใครชาโดหรอกเหรอ ถ้าเขาวกกลับมาเป็นศัตรูตอนนี้คงลำบากแน่ๆเลย
วางใจเถอะ ฉันมีคนที่เหมาะสมอยู่แล้ว ฉันมีงานนอกมาให้นายทำ มีความเป็นไปได้ที่องค์เมียวฝีมือดีคนหนึ่งจะลอบเข้ามาในสำนักงานองค์เมียว อยากฝากให้นายช่วยรับมือเขาหน่อยนะ
ฉันเหรอ อีกฝ่ายใครเหรอ
ชาโดนะ
ฮะ เฮ้ย
ตกใจทีไรแก้วแตกทุกที
มือปราบมารอิสระคังามิเรจิ ฉันยกเลิกเรื่องการคุมประพฤติของนาย รีบมาที่สำนักงานเดี๋ยวนี้เลย จะให้คนในกองขับรถไปส่ง วันนี้พวกเธอกลับกันไปก่อนนะ
ที่นี่ปล่อยให้พวกเราจัดการเอง
กลับเหรอ จากนี้ไปจะทำอะไรล่ะ มุดตัวอยู่ในที่นอนแล้วก็หลับ แล้วตื่นมาในวันพรุ่งนี้ที่ไม่มีนัตสึเมะจัง แบบนั้นมันดีแล้วเหรอ จะทำแบบนั้นได้ยังไง
อาจารย์ใหญ่โอโตโมะคุงมาที่นี่ไหมครับ
เอ๊ะมีอะไรงั้นเหรอคะ
ขอโทษด้วยครับแบบว่า พวกเราก็มาคุยกันบ้างเถอะ ฟังฉันนะ จากนี้ฉันจะ ลอบเข้าไปในสำนักงานองค์เมียว จินน่ะเหรอ สำนักงานองค์เมียวเป็นรังของศัตรู จะปล่อยฮารุโทระในตอนนี้ไว้ที่แบบนั้นคนเดียวไม่ได้ ต้องลอบเข้าไป แล้วชิงตัวกลับมา
จะไปทำได้ยังไงเล่า
โทจิคุง พอลอบเข้าไปข้างในแล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่าฮารุโทระคุงอยู่ที่ไหน แน่นอนว่าการได้พบกันมันยากชัวร์เลยนะ
ก็นะ
จะทำอะไรบ้าบิ่นทั้งที่รู้ว่าล้มเหลวก็เป็นแค่การหนีเท่านั้นนั่นแหละ เอาเรื่องเมื่อกี้ไปปรึกษาคุณโคงเระกับอาจารย์ใหญ่กันเถอะนะ เรามาหาทางที่ถึงจะอ้อมแต่ก็เป็นไปได้กัน
ขอบใจนะเทมมะ แต่ว่านะ เจ้ายาชามารุมันได้พูดเอาไว้เนอะ ว่าเวลาที่จะทำให้นัตสึเมะคืนชีพด้วยพิธีไทซันฟุคุนเนอะมันแทบไม่เหลือแล้ว ถ้าจะเล็งก็ต้องเป็นคืนนี้เท่านั้น ที่ยาชามารุถอนตัวไปก็เพื่อที่จะให้เวลาพวกเราได้คิด ถ้างั้น หากเป็นเวลาที่เจ้านั่นตั้งใจให้มันก็อาจจะ มีช่องว่างที่เป็นไปได้อยู่ก็ได้นะ ถ้าฉันจะเสี่ยงตอนนี้แล้วก็เวลานี้เหมาะสมที่สุดแล้ว ฮารุโทระจะเลือกยังไงเราไม่รู้หรอก แต่รู้สึกว่าเขาคิดจะทำให้นัตสึเมะฟื้นถึงแม้จะต้องสละตัวเอง หากเป็นแบบนั้นมันก็ช่วยไม่ได้ ฉันคิดว่าถึงเป็นแบบนั้นมันก็ดี แต่ว่าก่อนหน้านั้นยังไงก็ต้องพบให้ได้สักครั้งก่อนที่ฮารุโทระจะตัดสินใจฉันจะไปดูหมอนั่นตัดสินใจด้วยตาของตัวเอง
โทจิคุง
มีเรื่องหนึ่งที่ฉันบอกได้แน่ๆไม่มีตัวเลือกที่ว่ากลับหอแล้วกลับไปนอนจนเช้าในหัวของฉันเลยนะ
ฮะ
เรื่องนี้แหละที่ไม่มีอยู่ในหัวฉันเลย เพราะงั้นฉันจะไป ถึงจะบ้าบินแต่ฉันก็จะไป
ฉันไปด้วย ฉันก็จะไปด้วย แต่เหมาเพี้ยนกันไปแล้ว มีแผนยังไงบ้างล่ะ
ขอบใจนะ ถ้าเราหนีไปจากที่นี่เลยจะมีพิรุธได้ กลับไปที่บ้านของตัวเองก่อน แล้วค่อยไปที่สำนักงานองค์เมียว
ฮะ แล้วนายล่ะแต่แว่นจะเอายังไง
อืม
อะไรเนี่ยเมื่อกี้นี่
เตรียมรถเรียบร้อยแล้วออกไปก็ได้เลย
พวกเรา จากนี้ไปจะเป็นยังไงกันนะ
โฮชิ
อ๋อเจ้าเองเหรอ มีอะไรล่ะ
สถานการณ์เปลี่ยนไปหน่อยแล้วครับ คือมันออกจะน่าอายไปสักนิด แต่ที่ว่าให้ยืมผมขอใช้ด่วนตอนนี้เลยได้หรือเปล่าครับ
จู่ๆก็มาบอกกระทันหันหน้าดูเลยนะ แล้วเอาอะไรล่ะ
จากนี้ผมว่าจะก็ไปวิวาทในสำนักงานองเมียวสักหน่อย มาด้วยกันทีสิครับ
目の前は色彩のパレ混ざり合った思惑よきが深いほどに黒ずんでく。見上げりゃ漆黒に夜風が吹きずさく。罪にやられるのかとざわめく木々が子供揺らした。静寂陽気を見て感じるが触れる雲もかき分けた今叫びの声が貫く言葉、僕は僕だと信じさせてくれた日々。 Break us out 何が待ってようとも Break us out 真実が。